ว้าว เปลือกบาง
ไม่ล้างน้ำก่อนเหรอ
ไม่ล้างอะ
สกปรกเนี่ย
ว้าว เปลือกบาง เดี๋ยวชิมดูซิว่าหวานหรือเปล่า
เออแม่งแช่ตู้เย็น
ขอชิมก่อนแช่ โอ้ เปลือกบางใช้ได้ ขอชิมหวานไหม หวาน
นี่ให้รู้ว่ากัดไม่แบ่งใคร
หวานใช้ได้
กัดกลางกลางลำประมาณว่า
<laughs> อืม ก็ตรงส่วนนี้ก็ไม่เปรี้ยวมาก ปกติตรงนี้จะจะเปรี้ยว
อ๋อเลยไม่กัด
ไม่จะดูความหวานของไอ้นี่ก่อนจะได้แบ่ง พอกัดรวมกันก็โอเค
แค่นี้นะ
ก็เปรี้ยวอมหวานแต่ก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบ
ต้องรอ
อืม
อีกวันหนึ่งอะ
โอเค
มันยังไม่สุกมาก
อืม